เมื่อหนุ่มคงกระพันเผยประสบการณ์สุดช็อก ค่ารักษาในต่างแดนแพงหูฉี่ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวของเราวันนี้ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ และเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะใครที่วางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือมีญาติพี่น้องอยู่ต่างแดนนะคะ เรื่องราวของเราวันนี้เป็นเรื่องราวของพิธีกรและนักแสดงชื่อดังที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี คุณหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณหนุ่มเองก็กำลังเจอเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่าตกใจ และอยากจะมาเตือนภัย หรือเล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ ล่าสุดนี้เองค่ะ คุณอุ้ม ปาณิศาภรรยาคนสวยของคุณหนุ่มคงกระพันได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เล่าประสบการณ์ที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับช็อก และตกใจกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในต่างแดน ซึ่งเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณอุ้มเล่าว่า ตนเองมีอาการไม่สบายกระทันหันในขณะที่อยู่ที่อเมริกา จนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการเจ็บป่วยในต่างแดนเนี่ย นอกจากความกังวลเรื่องอาการแล้ว เรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละค่ะ ที่น่าจะกังวลไม่แพ้กันเลยทีเดียว เธอเล่าอาการป่วยคร่าวๆว่า มีไข้สูง และปวดศีรษะอย่างรุนแรงจนทนไม่ไหว ต้องรีบไปโรงพยาบาลฉุกเฉินเลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณหมอและพยาบาลตรวจเช็คอาการต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ยามาทานพร้อมคำแนะนำในการดูแลตัวเองค่ะ แต่ที่ทำเอาคุณอุ้มถึงกับตกใจก็คือ บิลค่ารักษาพยาบาลค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ ถึงขนาดที่เธอโพสต์แซวตัวเองในทำนองที่ว่า ถ้าเป็นเงินไทยนี่ซื้อรถได้เลยนะเนี่ย ประเด็นนี้เองค่ะ ที่ทำให้คุณอุ้มถึงกับบอกว่า คิดถึงโรงพยาบาลในเมืองไทยที่สุด เพราะนอกจากค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่ามากๆแล้ว ระบบการบริการทางการแพทย์ในบ้านเราก็ยังสะดวกสบาย ครบครัน และเข้าถึงได้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีแพลนจะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปท่องเที่ยว ทำงานหรือเรียนก็ตาม การมีประกันเดินทางที่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาล จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า เหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในบางประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกา หรือในยุโรปเนี่ยอาจจะสูงเกินกว่าที่เราจะคาดถึงจริง ๆ ค่ะ จากเรื่องราวของคุณหนุ่มคงกระพันและภรรยาในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการวางแผนการเดินทางที่ดี โดยเฉพาะเรื่องประกันเดินทางและประกันสุขภาพ ที่จะช่วยคุ้มครองเราจากค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดฝันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการของเราครั้งหน้า สวัสดีค่ะ